ทำไมกระอักเลือดล่ะตอนซ้อมไม่มีนี่
พี่เป่า
พี่เสาเป่า พี่เสาเป่า
พี่เป่า
อย่าแตะต้อง
พี่เป่า
โทร999
ค่ะ
ไปตามคุณเสี่ยวหลง
ค่ะ คุณเสี่ยวหลงคุณเสี่ยวหลงคุณเสี่ยวหลงเกิดเรื่องกับพี่เป่า ฮะ อ้าว
สารวัตรครับ ตอนที่กู้ภัยมาถึงเอาหัวขนเสือออกไป แก้โซ่ที่มัดมือเอาไว้อย่างอื่นไม่ได้แตะต้อง
เข้าใจแล้ว ฝ่ายไอบีทำงานได้
รับทราบ
ไป
หาไปไหนล่ะครับที่เกิดเหตุอยู่ตรงนี้นะครับ
ศพเดินไปไหนไม่ได้ออกไปดูคนเป็นดีกว่า
นายเพิ่งมาวันหลังก็รู้เองแหละ รุ่นพี่จดชื่อไว้หรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วแบ่งได้4 กลุ่มครับ
ถังซินสอบเจ้าหน้าที่สถานีชายติ่งสอบวงดนตรีซุปเปอร์สอบทีมงานคนที่เหลือฉันสอบเอง ทุกคนฟังค่ะตำรวจสอบปากคำให้ความร่วมมือด้วยเสร็จก่อนได้กลับก่อน
เมื่อปลายสัปดาห์มีงานการกุศลเราจ้างคณะหลงเจ้าเทียนบันทึกเทปงิ้วไว้ฉายในวันงาน
ห้องแต่งตัวพิเศษให้ใครใช้คะ
เราให้หลงอิ่งเสียกับเลี่ยงเศร้าเป่าใช้หลงเย่าจงผู้จัดการคณะก็พักผ่อนอยู่ห้องนี้
แค่3 คนเหรอ คนอื่นก็ไปได้ไหม
ส่วนมากห้องแต่งตัวพิเศษไม่มีใครกล้าเข้าไปส่งเดชหรอกนักแสดงธรรมดาจะแต่งหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องรวมครับ
แบ่งชั้นชัดเจนเลยเหรอ
คณะงิ้วขึ้นชื่อเรื่องยศศักดิ์ต้องทำตามทุกอย่างเลยครับ
ผมเป็นหัวหน้าชื่อหวงลี่เฉียง
หัวหน้าเหรอ
ผมเป็นหัวหน้าวงดนตรีครับคุณตำรวจ
ครั้งสุดท้ายที่เห็นหลงเย่าจงคือตอนไหน
ตอนบ่าย 3ที่ผมเข้ามาซ้อมก็ไม่เห็นเขาแล้ว
เขาเป็นหัวหน้า มีหน้าที่ดูแลพวกคุณนี่
ถ้าเจ๊เสียมาด้วยเขาไม่เคยทำงานหรอก ที่เข้ามาสถานีก็เพราะว่าอยากเจอดารา ที่ไหนได้มาแล้วต้องเจอยมบาลแทน
คุณคือเซียวกุ้ยฉินที่พบศพหลงเย่าจงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ฉินเป็นตู้เสื้อผ้าของพี่เป่า
แปลว่าผู้ช่วยฉันกับสูมินเป็นตู้เสื้อผ้าของเจเซีย
ตอนที่พบผู้ตายเห็นใครน่าสงสัยบ้างไหมคะ
ฉันตกใจวิ่งหนีแทบไม่ทันจะเห็นอะไรล่ะคะ
情像湊巧早有預謀，精算。